ฟังบอด
อย่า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 
มีไปถูกระจก
ครับ เอาจมูกถูกระจก ถูได้ปะวะใกล้กว่านี้ เฮ้ย ผ้าปกผ้าปก
เฮ้ยพี่เอ พี่เอ อันนี้มันได้พี่
ถ้าที่ผมฟังมานะ
ใครเปิดแบ็คพิงวาลิขสิทธิ์
จะอ้วกเหรอ
เอาอาจอยู่เหรอ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม VRCHAT นะฮะกับช่อง PoPoRiChannel
ว่าแต่ทำเป็ดนี้ทำยังไงนะ
การที่เล่น
ทำเป็ดผมใช้ฟันนะครับ
ใช้ฟัน
ใช่เลยนะ
ใช้ฟันแต่กับริมฝีปากล่าง
ไปเล่นมาแล้ว
เล่นบาคาร่าครับ
VRChat
เล่นยังไงครับ
ทำ pattern ยังไงให้
เกมว่าบอยกิฟ
หายใจไม่ทัน
เก่งว่ะ
ฮะผมบอก
เอาเนี่ย
ใช่อ่ะ
คนที่ทำโต๊ะเบสอะไรเงี้ย
เจ้าจิ้งจอก
นายไปไหนแล้วนายอยากกระโดดไปกระโดดมา ฉันปวดหัวนะ
เกมไม่ได้เข้าไป
เออผมไปตามเลย
เฮ้ยนายอยู่ในดิสกับไปฮาร์ด
บอกไปโชว์
กันใช่
เปล่าว่าผมอยู่บีทบอสขับไทยแลนด์
อ๋อคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรดิ
แฮ่ผมไม่บอกหรอก
แค่ผมไม่บอกหรอก
แต่ว่าผม
ก็ชื่อตาม
ผมยศโปรอ่ะ ผมยศ
โอ้ยเฮ้ย
ผมโคตรอยากถอดยศโปรเลยคือมันเป็นแบบมันเป็นที่จับตามองอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
โอ้โหอยู่ดีๆก็เจอ
BMG ผมแน่นเลยยัง
แน่นแล้วครับ
เอ้า
ยังรัวไม่ได้
เห็นชื่อแต่ไม่เห็นตัวอ๋อ ตัวเล็กเกิน
BMG ไม่เป็นนะแต่ว่า ผมเอามาบวกกับเนี่ย เอามาใส่กับกระเดื่อง
จะอยู่นิ่งๆไม่ได้
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะกำลังฝึกครับกำลังฝึกครับตอนนี้เขาบอกอะไรเขายศโป
มันจะแบบ
เฮ้ยอะไรเขียวๆวะเนี่ยลูกบอลเหรอ
โอ้เกลียดคนโหดว่ะเป็นลิกีตาร์ดีกว่าเมื่อกี้
เยสเยส
เยสเจอคู่
พี่เอผมส่งไปแล้วใน Discord
basic อะแต่คุณแบบได้เสียงที่แบบสุดยอดอะ
พี่เอส่งไปแล้วใน Discord
สิ่งคุณยิ่งกว่าผมอีก
อะไร
ใช่ได้เลยนะพี่นะ
เย็ดแค่มีการ battle กันเกิดขึ้น
เย้เท่
มันจะมันกันนะ
มันเสียงว่าเหมือนผู้หญิงอยู่นะ ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เนี่ยทำได้ไงวะ
มันคือเสียงมันทำไงวะ ไอเสียงมันทำยังไงอ่ะ
มันเหมือนหาย
โอ้ทำได้ไงวะ คนแหลมอะ
เพดานเงือกปะ
มันทำยังไงเสียงของไอ้
เอ้ย
ไอ้แค่น่ะ
อันนี้ทำให้ผมได้ยศโปรเลยเนี่ยเขาเรียกความเป็นตัวเอง
เอาความเป็นตัวเอง
เสียงเอื้อ
เอาก็ทำ จะบอกไงวะ ทำให้เสียงตัวเองสูงๆอ่ะ ใช่ใช่ แต่ของผมทำสูงไง
ไงวะ
คล้ายๆปะคล้ายๆปะ
ไม่ไอเสียงของ นั่นดิอะไรวะไอมันชื่ออะไรวะ มาคัสเออของมาคัสไอเสียงของมันอะทำไงนะ เสียงนี้ทำไงวะ
หายใจเข้าพันไปดานเงือกปะ
ผมยังไม่
นี่หรอ
ผมก็พูดออกมาปกตินะ
บูดีบูดี เหี้ยไม่รู้ละ
ไม่ถ้าทำไม่เหมือนอ่ะคือสังเกตจาก จมูกนะ มันเหมือนหายใจเข้าอ่ะแบบหายใจเข้าผ่านไปดันมือ ทุยไปดันเงือกอ่ะแบบ
เจเค
ชอบมาคัดด้วย
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
มิ้นเราเป็นผู้ชมกลางสนามแล้ว
นั่นน่ะสิ
ตัวเล็กจัด
ตัวเล็กจัดไม่อยู่ในสายตาเลยแต่ป้ายชื่อบังมาก
เสียง อ่ะอันนี้มันเสียงอะไรนะแบบ
vocal bass vocal bass ละ vocal bass
เห็นดิโลใช้อยู่ด้วยป่ะแบบ
หนูโผล่มาจากไหนวะ หนูดิแก้มอย่างยุ้ย เดี๋ยวกูไปสนใจหนูแล้ว
โลลาลิโช
พื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัด กรุงเทพกาญจนบุรีจันกรุงเทพกาญจนบุรีจันทบุรีฉะเชิงเทราชุมพรชลบุรีตราดนครนายกนครปฐม
เฮ้ยแฮมสเตอร์หายอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วหายไปเลย
นนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีนครราชสีมาเพชรบุรีราชบุรีระนองระยองลพบุรีสิงห์บุรี สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสุพรรณบุรีสระแก้วสระบุรีอ่างทอง
โอ้โห แก้มอย่างยุ้ยอ่ะ ฮัลโหลน้องหนู เอาเยี่ยล่วง <laughs> คือไม่สนบีบบ๊อบแล้วคุณมาสนหนูแทน คุณเป็นหมีตัวปลอมใช่ไหม ชมกลางสนามเลย
นี่สวัสดีนี่
โรงเรียนหยุดกันไหมครับโรงเรียน
แม็กคูบาสวัสดี
ฮัลโหลโชว์
สวัสดีใครเนี่ย
เราเจอกันเรารู้จักกันได้เพราะไงเพราะอะไรอ่ะ
เรารู้จักกันเมื่อไหร่หรอ
ผมเพิ่ง
กันเมื่อไหร่นะ
ใช่
ผมทำเป็นนี่
แย่ว่ะได้
อบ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 
นิ่ม
โอ้อะไรอะโอ้
ก็เขาบอกเขาทำเป็นไงแล้วเขาก็อบอบอบ
เฮ้ยใครเล่นอะไรวะ
โหแบบเออยู่ในตำแหน่งที่แบบมันสุดยอดมากอะทั้งซ้ายทั้งขวาเขาประชันกันนะหูซ้ายหูขวา
คือแบบมันโดนกับที่ข้าง
นะครับวันนี้ก็มา YouTube สวัสดีครับผมก็ไปครับ สวัสดีครับผมก็
แต่ล็อกกี้ล็อกกี้กี้กี้
เลอด้วยเลอด้วยอ้วกเลย
ผมโรจนคาหักแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
มีหมีสองตัวคือยืนมองอะ <laughs> ยืนมองพวกมึงอะ
อะไร
เป็นผู้ชม
มิ้นของเราได้แค่เนี้ย
ฮะ
ทำอะไรวะ
กูก็นอนแล้ว
เฮ้ยหมีคุณบังจอหมีคุณจะไปสิงเขาไม่ได้นะ
อยู่ตรงกลาง
แม่งก็เหนื่อยวะเหนื่อย
ไอเสียงอันนั้นทำไงวะที่มันทำแบบ
น้ำลายเต็มแล้วอะ
ทำไงให้
ผมไม่ตอบ
ให้มันออกแบบยาวๆอะ
มัมมัมมัม
ว้าว
อ้าวพบผู้ป่วยรายใหม่541นายเยี่ยม
ไหนโชว์แบบขอแบบ สุดๆเลยอ่ะแบบใส่สุดมีอะไรใส่หมดเลย
มีอะไรใส่ให้หมดเลย
ตีสวัสดิ์ครับ
เอางี้เดี๋ยวผมทำเบส
เขาจะหม่ำอย่างเดียว
กองไหม
นี่ทำเบสให้แล้วคุณเป็นกองด้วยโห
อ่ะฮะ
เหมือนปวดขี้เลยอ่ะ
เพลงไม่ออกกิ้งก่าไฟมา
เหนื่อยชิบหายเลย ชิว แล้วมันชิบชิว
มิ้นนกสีฟ้า
ไหน โอ้ เดี๋ยวนะ น้องมีลำโพงด้วย เฮ้ย มาบีบบ๊อบตรงนี้กัน
I see the rain fall by I want to paint it black. No colors anymore.
ไม่พักเลยไม่เหนื่อยอะไร
To black. I make the rain fall by walking the summer clothes. I need to turn my head until my darkness go.
ไอ้ชิมันต้องฟังโฟ
แม่งเก่งว่ะ
I want to paint it black.
เขาไม่ VR เอ้ยอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับ
นี่ใช้ชาวว่าตั้ม
หาไม่เจอ
หาไม่เจอละอยู่ไหนน่ะ อยู่ที่ตีนเหรอ
ไม่เห็นนะ
โอ้ยเฮมอยู่เลยขอบเหว
ปรู
ไงคุณเอ็นเคผมปิดปอกเลย
ปุ่มปุ่มผมทำเป็นที่ไหนแล้ว
โอ้คนพูดอย่างนี้มักไม่จะทำเป็น
เสียใจอะไร
อืม
ผมทำไม่เป็น
ผมทำไม่เป็น
ผมผิดทำไม่เป็นใช่ผมทำไม
อะไรดิ
เฮ้ย มันมีขวดด้วยเหรอ
ไม่เป็น
ขวดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกดนมมันนะ
เฮ้ย ฮัลโหล เปิดเพลงได้ด้วยเหรอ
เจ็บคอ น้ำตก
ได้ร้องอ่ะ
ฟ้ามาก่อน
ลอยฟ้า
และโดนรถชนตาย
เขาพูดว่าอะไรนะ ฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
รบกวนคนคณะอมไมค์แล้วพูดได้ไหมเสียงเบาจัง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตกหรอกตกไปแล้ว
ไปฮะละ
ตกไปแล้ว
เปิดไมค์ถามเลย
ผมจะไปข้างนอกผม เล่ร่อนไป
ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย
ผมจะเล่ร่อน หาที่ไป
ผมจะเล่ร่อน
มีอะไรแนะนำอะไรแนะนำไหม
ผมก็ไม่เหมือนกันผมก็เล่ร่อนเหมือนกัน
กระจงควรผูกให้ห่างจากตัวบ้าน
น่าเล่นบ้าง
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า